สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง YouTube ของดานะคะ ฟอร์ด By ดาค่ะ วันนี้นะคะน้องดาอยู่มาเปิดบูธนะคะที่เซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เป็นการเปิดตัวของตัว EVEREST นะคะ Next Gen นั่นเองค่ะ มาชมนะคะว่าวันนี้จะพารีวิวนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ในตัวของตัว EVEREST นะคะ ตัวนี้เป็น EVEREST ตัว 4x4 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Titanuim+ นะคะ ตัวนี้ค่ะเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 210 แรงม้านะคะ แล้วก็ 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ราคาตัวนี้นะคะจะจับจำหน่ายอยู่ที่ 1,854,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาเริ่มรับชมกันนะคะว่าสเปคแบบนี้นะคะ พร้อมกับราคาที่ดีมากๆเลย ลูกค้าจะได้อันไหนเป็นจะได้อะไรไปบ้างแล้วคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะตัว EVEREST Titanuim+ นะคะ 4x4 ค่ะ ตัวนี้นะคะของเรานะคะก็จะมีในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ที่เป็นตัวไฟ Matrix LED นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ไฟแบบตัวใหม่เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวกระจังหน้าค่ะ ที่เป็นตัวกระจังหน้าแบบใหม่นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมดีไซน์ออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะ ตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกเลยนะคะ พร้อมเป็นแบบ LED เลยเช่นกันค่ะ ตัวนี้คุ้มค่าและก็สวยมากๆเลย แล้วตัวไฮไลท์สุดๆเลยค่ะในส่วนของตัวโลโก้ด้านหน้ากล้องค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะสังเกตด้านล่างนะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะ ตัวรุ่นนี้ของเรานะคะ จะมีกล้อง 360 องศามาให้แล้วด้วยพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ครบมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านบนของฝากระโปรงตัวรถค่ะ ตัวนี้ฝากระโปรงตัวรถด้านบนก็ออกแบบดีไซน์มาให้เป็นดีไซน์ที่แบบไม่ได้เรียบนะคะ แต่ดูมีมิติของตัวรถค่ะ เพื่อให้รถเนี่ยดูลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หลังคาของเราเนี่ยเป็น panorama moonroof แล้วนะคะ สามารถเปิดด้านหลังคาด้านบนได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านข้างต่อนะคะ ด้านข้างของตัว EVEREST ของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อค่ะที่เป็นขนาด 3 นิ้วแบบนี้นะคะ ที่มากับตัวโรงงานค่ะ แล้วก็จะมีมาเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วยที่น้องดาแจ้งว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์แบบเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วสเปคตัวล้อนะคะของตัวเราเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ2สเปคนะคะ 255/55 R20 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์ยางขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ EVEREST ตัวนี้นะคะเป็นตัว EVEREST Bi-Turbo นะคะ คือตัว 4x4 นะคะ แล้วก็ดีไซน์ด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับตัวด้าน ตัวนี้เลยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องด้านล่างด้วยที่เป็นตัวกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีครบถ้วนเลยค่ะ มาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับตัวดีไซน์บันไดนะคะ แบบใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็ดูมีมิตินั่นเองค่ะสำหรับด้านบนเรามาพร้อมกับตัวราวหลังคาที่เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ตัวนี้แต่เป็นราวหลังคาที่ไม่ได้ดูใหญ่มากนะคะ จะดูเรียบไปกับตัวรถที่เป็นขนาดรถที่นั่ง 7 ที่นั่งนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 6 จุดนะคะ แบบนี้เลย แล้วตัวไฟท้ายของเราก็เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED แล้วเช่นกันค่ะ เป็นไฟท้ายแบบตัวดีไซน์ใหม่เลยนะคะสำหรับตัวนี้ กล้องด้านหลังของเรามีครบถ้วนเลยค่ะ เป็นตัวกล้อง 360 องศาเช่นกันค่ะ แล้วตัว EVEREST ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบ hands-free แล้วเหมือนกันค่ะ เบาะที่3เนี่ยสามารถพับปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ มาดูรอบคันของตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถตัวนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยของเรามีทั้งหมด 7 จุดนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีในส่วนของตัวระบบสัญญาณเตือนระยะจากการจอดด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ระบบABS เราก็มีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาครบถ้วนเลยค่ะ และก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD นั่นเองค่ะ มาดูภายในของตัวรถเลยนะคะ อันนี้เป็นรถภายในด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเบาะนะคะ7ที่นั่งแบบกว้างดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะ ที่ปรับแยกอิสระมาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว ปลั๊กนะคะในการเชื่อมต่อได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องไฟ 12 โวลต์นะคะ 3 ช่องค่ะ พร้อมกับตัวไฟต่อ 230 โวลต์ 1 ช่องนั่นเองค่ะ ตัวนี้กว้างสะดวกสบายแล้วก็แอร์ของเราเนี่ยภายในเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวาแล้วด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาดูภายในของตัวรถด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะดีไซน์ของ EVEREST ค่ะ ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่คันที่เป็นเบาะแบบใหม่เลยนะคะ ดีไซน์แบบตัวนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเบาะที่นั่งได้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยค่ะ ในส่วนของตัวตอนหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างของเรานะคะ ก็เป็นแบบปรับเรนลดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ พร้อมกับช่อง USB นะคะ ไฟตกแต่งห้องผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ค่ะมีให้ครบเลย แล้วก็ตัวแท่นชาร์จค่ะ รุ่นนี้เราก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับหน้าจอสีแสดงผลนะคะ สัมผัสนะคะ ตัว 12 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็หน้าจอตัว ดิจิตอลด้านในของเราก็จะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถรองรับระบบต่อบลูทูธแล้วก็ระบบสั่งเสียงด้วยตัว Sync 4 นะคะ หรือเรียกว่า Sync 4 4A นั่นเองค่ะ ตัวนี้มีระบบในส่วนของตัวระบบFord Pass มาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะ ครบถ้วนเลยแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ลองดูรอบๆคันของตัวรถกันนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าดีไซน์แบบใหม่ แล้วก็เป็นการเปิดตัวรถที่แบบลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับดีไซน์ของตัว EVEREST ตัว 4x4 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนยังสนใจการออกรถในตัวของตัว EVEREST นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องดาวโดยตรงได้เลยนะคะ ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0840849644 ค่ะ หรือ ID Line หรือไอลิงก์ไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจโปรโมชั่นของตัว Next Gen ไม่ว่าจะเป็นตัว Next Gen Ranger หรือว่าตัว Raptor หรือว่าจะเป็นตัว EVEREST นั่นเองนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาน้องดาได้เลยว่าสำหรับโปรโมชั่นเนี่ยดูแลให้ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ